ไปต่อกันที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เปิดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยเริ่มจากวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กันยายน ทุกวันอังคารของสัปดาห์มีกำหนด สี่สิบห้า วัน
การฝึกอบรมหลักสูตร
ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ นางจารุณีพิมพนิษฐ์ ณ นครพนม เป็นประธานเปิดการประชุมสมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามระเบียบวาระ ซึ่งมีผู้บริหารสมาชิกสภาและหัวหน้าส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ หรืออบจ.กาฬสินธุ์เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เรื่องสำคัญนะคะที่นำเข้าพิจารณาขอความเห็นชอบจากสภาอบจ.ได้แก่ ญัตติเรื่องพิจารณาให้ความเห็นชอบการสมัครเป็นสมาชิกสมาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดประเทศไทย เสนอโดยนายยงยุทธหลอดตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เนื่องจากสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศดำเนินการตั้งงบประมาณ เพื่อเป็นค่าบำรุงสมาคม ไว้ในญัตติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกี่ยวกับค่าบำรุงสมาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินและการตั้งงบประมาณ ซึ่งต้องนำเสนอสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้ความเห็นชอบ จึงสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก และตั้งงบประมาณรองรับได้หลังจากที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เสนอต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานสภาได้เปิดโอกาสให้สมาชิก ยกมือเพื่อเป็นการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง หลากหลายประเด็น มีสมาชิกสภาทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพราะมีการตั้งข้อสังเกตที่เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณา ซึ่งในที่ประชุมไม่สามารถให้ความเห็นชอบได้ ประธานสภาจึงได้ยกวาระดังกล่าวไปเป็นการประชุมในครั้งต่อไปค่ะ
แล้วก็นำสาธิตมากลับมาเป็นประธานน้อยเหลืออีสานยังไม่ครบทุกจังหวัดว่าจะสมัครหรือไม่
เราก็เป็นนิติบุคคล สิ่งที่ผมอภิปรายในขอนแก่นวันนั้นผมบอกว่าสวัสดิ